เฮ็ดดีนึงเฮาเรียกสูงกาเฮ็ดเมื่อนางขึ้นทาดทั้งสิ้นนั่น ที่เฮ็ดเขาเสื้อจีซ้ำๆอันนี้เครื่องดึงหวานเฮาเฮ็ดกวางมือหายนั่น นี่ คือดึงหวานมันหายมันมีจะเลิกไว้เด้อ ผากเข้าเมืองไทยเฮ็ดแต่ยินไว้กันนี่
จับเดี๋ยวเนาะ
เลี้ยวใส่มันจีจีมันบ่มีจีจี เอามาถึงเมืองไทยเลยเอาไว้เป็นเขาเสื้อจีเตี้ยบ้านกูน้อยกูน้อยเนี่ย วันนี้เป็นของอัน เอามาถึงเมืองไทยเลยเอาไว้เป็นเขาเสื้อจีเตี้ยบ้านกูน้อยกูน้อยเนี่ย วันนี้เป็นของอัน
เฮือนนะจีนะ ว่าเจ้าเฮือนนะ อันนี้เป็นลักมันเนี่ยอันนี้
ห่างแห้นเคิง ดี มีหวาน
ขาวเขียว นี่ก็
อันนี้ปูจานดงบ้านผายดงเมืองเจขนานปิ้ง ผู้น้ำหนา
เสาลำนิน
ได้ยังไงก็พาม หากัน
แห้น ดีใจ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ อะยัง ปุมปะตานิเนนะ จุณาทาเนนะ รุกขจิตากัมเมนะ อุปาโต สังฆาภิภวโต สมะโต ยะติสังฆาเนนะ รุกขจิตากัมเมนะ อุปาโต สังฆาภิภว
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ อะยัง ปุมปะตานิเนนะ จุณาทาเนนะ รุกขจิตากัมเมนะ อุปาโต สังฆาภิภวโต สมะโต ยะติสังฆาเนนะ รุกขจิตากัมเมนะ อุปาโต สังฆาภิภว
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ อะยัง ปุมปะตานิเนนะ จุณาทาเนนะ รุกขจิตากัมเมนะ อุปาโต สังฆาภิภวโต สมะโต ยะติสังฆาเนนะ รุกขจิตากัมเมนะ อุปาโต สังฆาภิภว